สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างเว็บไซต์ถวายพระพรออนไลน์นะครับด้วยโปรแกรม canva เวอร์ชันปี 2025 นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มี canva สำหรับเขียนโค้ดนะครับ sheet ID นะครับ slide ID สำหรับเก็บเกียรติบัตรนะครับ folder ID สำหรับ เก็บไฟล์เกียรติบัตรที่เป็น PDF นะครับ app script url สำหรับใช้เชื่อมต่อ แอป พวกนี้นะครับกับตัว canva นะครับ รูปเกียรติบัตรสร้างที่โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ Google Site นะครับสำหรับเอาตัวโค้ด HTML ไปใส่นะครับ แล้วก็เว็บฝากรูปนะครับทีนี้มาที่เว็บฝากรูปก่อนเลยนะครับ เว็บฝากรูปคือมีไว้ทำไม เอาไว้เก็บตาสัญลักษณ์กับ รูปของ ในหลวงนะครับ ก็คือว่าเวลานั้นเราก็จะเอา นี่นะครับ URL นะครับ นี่นะครับ Copy นะครับ มาไว้ใช้นะครับ ทีนี้ มาที่ตัว slide ของเรานี่นะครับ slide ที่ผมบอกนะครับ ก็คือเกียรติบัตร แต่สิ่งสำคัญใน slide คือต้องพิมพ์ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกสีเอาอันนี้คือชื่อที่จะเกิดขึ้นนะครับใส่โค้ดนี้นะครับ name นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพามาดูวิธีการ เอาตัว ID นะครับ ID อยู่ตรงไหน ID ก็คืออยู่ตรง d slash นะครับกับ edit นะครับนี่นะครับว่าความที่อยู่ ตรงนี้นะครับลักษณะก็คือ slide กับ sheet จะเหมือนกันนะครับ ให้เอาตัวนี้ copy นะครับ แล้วไปวางที่ Notepad นะครับ ต่อมาตัว folder นะครับ folder ก็คือให้แชร์นะครับแชร์ folder นะครับ จากนั้นเลือก ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นก่อนนะครับสำหรับ folder เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว folder ID จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ folder นี่นะครับข้างบนนะครับ หลัง slash นะครับ ก็ copy ไปวางใน Notepad เหมือนกันนะครับ ส่วนเกียรติบัตรก็คือออกแบบประมาณนี้นะครับ แต่เว้นชื่อไว้ พอทำเสร็จก็มาที่ตัว Canva นะครับอันนี้เป็นพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับ ทีนี้หน้าตาก็คือจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะเอาไปใช้กับ Google Site ทำยังไงก็คือมาที่คำว่าแสดงโค้ดนะครับ แสดงโค้ด กด คัดลอกโค้ดนะครับ จากนั้นมาที่ Google Site แล้วก็ ลบอย่างอื่นออกให้หมดนะครับ มาที่ตัวคำว่าฝังเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลองลบอันนี้ออกก่อน ให้ดูนะครับ ฝังนะครับ ฝังโค้ดนะครับ แล้วก็กดวางไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็ยืดจัดรูปแบบให้สวยงามแล้วก็ เผยแพร่นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเมื่อเสร็จนะครับ สามารถแก้ไขข้อความได้ด้วยนะครับ อย่างเมื่อเสร็จ เสร็จนะครับวิธีการนำเว็บไปใช้นะครับ ก็ ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่นะครับ นี่จากนั้น copy URL ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ยาวมาก ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ เมื่อตอบคำถามแล้วนี่นะครับ เกียรติบัตรเห็นไหมครับ จะถูกส่งมาที่อีเมลเลยนะครับ พร้อมข้อความนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ